สวัสดีค่ะ Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้มาถักพวงกุญแจดอกไม้กันอีกหนึ่งคลิปนะคะ เป็นงานถักง่ายๆค่ะ สามารถห้อยเป็นพวงกุญแจนะคะ หรือจะนำมาห้อยกับกระเป๋านะคะ เลือกสีสันของไหมตามที่ชอบเลยค่ะ ให้เหมาะกับกระเป๋าของเรานะคะ หรือจะไปห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ลักษณะการคล้องแบบนี้นะคะ รูปแบบการถักไม่ยากค่ะ รับรองได้คลิปนี้ง่ายมากๆ โดยเฉพาะถ้ามีมือใหม่หัดถักนะคะ เข้ามารับชมอยู่นะคะ ถักตามได้สบายมากค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็ไม่ยากค่ะ มีเศษไหมพรมเหลือๆนะคะ เดี๋ยวจะเลือกใช้เป็นเส้นไหมพรมสี่พายค่ะ เราจะถักทั้งหมดนะคะ เป็นดอกแบบนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมดอยู่ที่หกดอกค่ะ ไหมพรมที่เหลือๆนะคะ เพื่อนๆ เลือกสีตามชอบเลยค่ะ พวงกุญแจสำเร็จรูปหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งอันแล้วก็เข็มยายจ๋าขอเป็นหัวเบอร์เล็กนิดนึงนะคะ สองจุดศูนย์ มิลค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้ลักษณะของชิ้นงานแน่นนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มต้นกันค่ะ เรามาเริ่มถักในส่วนของดอกก่อนนะคะ ให้คล้องเป็นเมจิกลิงค่ะ เสร็จแล้วเรามาถักกลีบดอกไม้กันเลยนะคะ กลีบแรกนะคะ เราเริ่มต้นที่การถักโซ่จำนวน แปด โซ่ค่ะ เมื่อได้แปดโซ่แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ นับมานะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะมาถักลงในหลักที่สามค่ะ ลาย half double crochet นะคะ ลงไปค่ะ หนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ ไปช้าๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลักถัดไปค่ะ อีกจำนวนห้าหลักที่เหลือนะคะ เราจะถักด้วยลาย single crochet ค่ะ เมื่อครบแล้วค่ะ ห้า หลัก เราทำการ slip stitch นะคะ หรือเลื่อนห่วงลงไปใน Magic Ring ได้เลยค่ะ จบแล้วค่ะ หนึ่งกลีบนะคะ ลักษณะของการถักกลีบนะคะ เราขึ้นกลีบที่สองค่ะ แพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ ขึ้นโซ่จำนวน แปด โซ่ค่ะ แล้วทำ half double crochet นะคะ หนึ่งครั้งนะคะ ลงในหลักที่สามค่ะ ที่เหลือนะคะ ห้า หลักค่ะ ถักต่อเลยนะคะ ด้วยลาย single crochet ค่ะ หลักละหนึ่งครั้งเสร็จแล้วเลื่อนห่วงค่ะ หรือ slip stitch นะคะ ลงไปใน Magic Ring จบกลีบที่สองค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ แพทเทิร์นเหมือนกันอีกสามกลีบค่ะ เมื่อถึงกลีบที่ห้านะคะ เราจบแล้วนะคะ ให้ slip stitch ค่ะ จบงานค่ะ แล้วให้เพื่อนๆล็อกด้วยด้วยการตรงนี้นะคะ ครบห้าแล้วล็อกด้วยหนึ่งโซ่ค่ะ ให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น เป็นการล็อกนะคะ แล้วเผื่อปลายไหมไว้สักประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วดึงปลายไหมออกมาได้เลย เสร็จแล้วก็ให้ลูดนะคะ ลูดปิดรูตรงกลางค่ะ เส้นไหมที่เป็นเมจิกริงนะคะ เพื่อนๆลูดปิดรูตรงกลางนะคะ ให้สนิทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับสาย สายไหมปลายเส้นที่เป็นเส้นยาวตรงนี้นะคะ เราจะใช้เข็มเกี่ยวมาข้างหลังนะคะ กับกลีบตรงนี้นะคะ ให้เขามาอยู่ข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วเราจะเกี่ยว เราจะเกี่ยวเขาเส้นนี้นะคะ เราจะเกี่ยวเขาเข้ามาขึ้นมานะคะ ตรงรูตรงกลางนะคะ ด้าน ด้านถูกนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนำมาไว้เป็นสายนะคะ เส้นนี้เราก็ตัดได้เลยค่ะ เส้นที่เราลูดปิดรูตรงกลางนะคะ ลักษณะดอกที่ได้นะคะ ออกมาแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนการทากาวตรงกลางนะคะ เพื่อให้กลีบดอกเขาหุบลงนะคะ เราถักทั้งหมดหกดอกนะคะ มาต่อกันในส่วนของใบค่ะ ก็ไม่ยากค่ะ แพทเทิร์นง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆทำ slip knot ค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่ต่อเลยนะคะ จำนวนทั้งหมดคือ สิบเอ็ด โซ่ค่ะ เมื่อได้ สิบเอ็ด โซ่แล้วนะคะ มาถักตามแพทเทิร์นกันค่ะ ลงไปนะคะในหลักที่สองได้เลยค่ะ เราถัก single crochet ลงไปนะคะ สองหลักค่ะ หลักละหนึ่งครั้งนะคะ หลักที่สามถักลาย half double crochet ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยลาย double crochet ไปนะคะ หลักละหนึ่งครั้งจำนวนทั้งสิ้นสี่หลักต่อเนื่องกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ สี่หลักนะคะ แล้วต่อค่ะด้วยลาย half double crochet นะคะจำนวนหนึ่งหลัก แล้วเราจบนะคะ เหลืออีกสองหลักเราจบด้วย single crochet ค่ะ หลักละหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นครึ่งหนึ่งของใบนะคะ เสร็จแล้วเราจะอ้อมกลับมาถักอีกข้างหนึ่งของใบนะคะ จะเป็นแพทเทิร์นเหมือนกันนะคะ การอ้อมกลับมาให้ถักหนึ่งโซ่นะคะ ตรงหัว เสร็จแล้วแทงลงในหลักแรกเลยค่ะ เราเริ่มต้นนะคะ ลายเหมือนกันเลยนะคะ สองข้างลายต้องเท่ากันนะคะ หลักที่หนึ่งและหลักที่สองถัก single crochet ค่ะ แล้วต่อด้วย half double crochet นะคะ เสร็จแล้วก็ double crochet ค่ะ สี่หลักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกสามหลักค่ะ half double crochet นะคะ แล้วจบด้วยลาย single crochet ค่ะ หลักละหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วให้ slip stitch กับหลักที่หนึ่งค่ะ เราได้ใบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มนะคะ ตรงแกนกลางของใบค่ะ ให้ขึ้นต้นหนึ่งโซ่ แล้วทำการถัก slip stitch นะคะ ลงไปในทุกๆช่องของตรงหลักตรงกลางใบนะคะ จำนวนทั้งหมดก็คือสิบหลักนะคะ ถักไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะถักเป็นก้านใบไปนะคะ ความยาวอยู่ที่จำนวนสิบโซ่ค่ะ เราจะถักอีกหนึ่งใบเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเรานำมานำสองใบมาเชื่อมต่อกันนะคะ เราจะถักเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วก็ ถักโซ่ขึ้นไปจำนวนห้าโซ่ค่ะ เพื่อทำเป็นห่วงตรงปลายใบนะคะ ไว้สำหรับคล้องกับพวงกุญแจค่ะ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ผูกให้เรียบร้อยนะคะ ผูกแล้วเดี๋ยว เราตัด เสร็จแล้ว กันไหมลุ่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ กาวแต้มตรงปลายไหมนิดนึงนะคะ ที่เราตัดแค่นั้นเองค่ะ เราก็จะได้ ในส่วนของใบนะคะ เรามาต่อกันค่ะในส่วนของดอกนะคะ เราถักทั้งหมดอยู่ที่หกดอกนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ความชอบเพื่อนๆนะคะ ถ้าต้องการพวงหนาๆนะคะ ก็ถักเพิ่มได้ค่ะ ยายจ๋าจะทำให้ดูอยู่ที่หกดอกนะคะ วิธีการนะคะ เราจะทำ ตรง ดอกเขานะคะ เราจะใช้กาวนะคะ เราจะใช้กาวทาตรงนี้นะคะ ทาตรงกลางเพื่อให้ดอกเขา ตูมนะคะ เพื่อให้ดอกเขางุ้มลงมานะคะ เพื่อนๆใช้เป็นปืนกาวหรือจะใช้เป็นกาวเป็นแท่งนะคะสำหรับติด งานประดิษฐ์นะคะ กาวยูฮูก็ได้นะคะ อันนี้พอเราทาไปนะคะ เราเราก็กดไว้นะคะ ให้เขาแห้งนะคะ ให้เขาติดกันชิ้นงานติดกันนะคะ แล้วก็ให้แห้งค่ะ ทำให้หมดค่ะ หกดอกนะคะ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทากาวหมดแล้วนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ยายจ๋าจะประกบ เป็น พวง ให้ดูนะคะ เราก็มาเรียงลำดับนะคะ จัดสี ให้สวยนะคะ ตามชอบค่ะเพื่อนๆ หรือ ถ้าไม่ชอบหลากสีนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ไหมสีเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ เราวาง ลำดับเสร็จแล้วนะคะ ตรงปลายค่ะ เราก็จับ เขามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพันค่ะ เนี่ยจะทำให้ดูช้าๆนะคะ อันนี้ สำหรับมือใหม่หัดถักด้วยนะคะ เผื่อเข้ามาแล้วอยากถัก ชิ้นงานเล็กๆค่ะ มาลองหัดถักดูค่ะ ไม่ยากค่ะ เราผูก ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ในลำ ลำ ระยะความสูงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด ตรงปลายได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ปืนกาวทานิดนึงนะคะ ตรงปลายไหมนะคะ ต่อไปเราจะมาถักแผ่นนะคะ เพื่อนำมาเย็บปิดตรงรอยผูกตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นห่วงไว้สำหรับห้อยกับพวงกุญแจค่ะ ก็ถักง่ายๆนะคะ ด้วยลาย single crochet ลาย single crochet ค่ะ ให้เป็นแผ่นนะคะ เราขึ้นต้นโซ่จำนวนหกโซ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก single crochet ย้อนกลับมาอยู่ที่ห้าหลักค่ะ แล้วเราก็ต่อค่ะ หนึ่งโซ่พลิกกลับค่ะ แล้วถักย้อนกลับนะคะ ลงไปอีกห้าหลักค่ะ เราก็จะถักกลับไปกลับมานะคะ ด้วยลายเดิมนะคะ ให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะถักทั้งหมดอยู่ที่จำนวนห้าแถวนะคะ ห้าแถว เสร็จแล้วเราลองมาทาบดูค่ะว่าเขาสามารถครอบตัวปมตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้เพื่อนๆก็ถักเพิ่มแถวได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราคิดว่าได้แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็เผื่อปลายไหมไว้เยอะๆนิดนึงนะคะ สักประมาณสองฟุต เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมาเย็บแล้วก็จะต้องถักเป็นห่วง ห่วงไว้สำหรับคล้องพวงกุญแจนะคะเราจัดให้สวยงามตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็เย็บประกบนะคะ ตรงปลายทั้งสองฝั่งค่ะ เชื่อมต่อหากันนะคะ เมื่อเราเย็บแล้วนะคะ แน่นหนาแล้วเราก็ใช้เข็มมาถัก ตัวโซ่ความยาวประมาณห้าโซ่นะคะ เพื่อทำเป็นห่วงคล้องนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บปลายไหมค่ะให้เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ งานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ พวงกุญแจนะคะ ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ยายจ๋าฝากช่องด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เมื่อครบแล้วตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็นำมาห้อยกับตัวพวงกุญแจนะคะ สำหรับตัวพวงกุญแจตรงนี้นะคะ สั่งออนไลน์ทั่วไปได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่มีร้านประจำนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ น่ารักดีค่ะ ห้อยนะคะ ตรงนี้เขามีหลายห่วงนะคะ แล้วก็ตัวพวงดอกไม้เราก็มาห้อยในห่วงใหญ่นะคะ เพื่อนๆอาจจะเพิ่มกระดิ่งให้มีเสียงมาห้อยเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ยายจ๋าหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สั้นๆค่ะ สลับนะคะกับการถักกระเป๋าใบใหญ่ๆค่ะ ถักไปหลายใบแล้วนะคะ อาจจะยังไม่มีตัวห้อยน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆถักตามได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะยายจ๋าฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าให้ดีนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้ยายจ๋าด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ